ก็โอเคครับ เราก็มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมแต่ ลูกค้าบอกว่าจะเอาไว้ข้างในข้างในไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอลูกค้ามาก่อนนะเดี๋ยวเราจะถามกัน ยกขามมานี่แล้ว
ว้าว
ขามมาก็วาง โวไว้ แล้วค่อยจัดการเอา <laughs> โอ้มันยังน้ำก็เต็มแล้ว ก็เราจะทำการยกข้ามซุ้มนี้เข้าไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะยกได้ไม่รู้ไหมนะ ทีนี้ก็ให้คนออกไปไกลๆนะห้ามเข้ามาใกล้ห้ามมาอยู่ใต้ท้องไอ้
Okay.
ท่อนะ พอดีก้มลง ก้มลงพอดีเลย
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการก้มลงนะครับผม ก็สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง BNT Siripong อีกเช่นเคยนะครับผม ครับวันนี้นะผมวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับไปส่งท่อนะฮะ วงบ่อซีเมนต์นะที่มีขนาด เม็ดคูณห้าสิบเซนนะหนึ่งเม็ดคือปากนะปากกว้างเม็ดหนึ่งแล้วก็ความสูงห้าสิบเซนนะ
Okay.
นี้จะไปส่งลูกค้าครับลูกค้าจะเอาไปทำบ่อพักน้ำเสียนะฮะจาก คอกหมูนะครับผม
ว้าว
เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถฮะลูกค้าสั่งทั้งหมดแปดท่อนะฮะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นรถกันแล้วก็เอาไปส่งลูกค้ากันนะครับผม หน้างานก็ยังไม่เห็นอีกเช่นเคยครับงานนี้ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปทำการส่งท่อกันนะครับผม โอเคครับ ก็พร้อมที่จะเดินทางแล้วครับผม เดี๋ยวเราจะเดินทางไปส่งลูกค้ากันเลยครับผม อยู่ที่เล้าหมูครับผม ไปดูหน้างานกันครับผม ก็โอเคครับ เราก็มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะผม แต่ ลูกค้าบอกว่าจะเอาไว้ข้างในข้างในไหนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวให้รอลูกค้ามาก่อนนะเดี๋ยวเราจะถามกัน โอ้จะเข้าไปข้างในผมเหรอครับ
เข้าได้
กูคือได้บ่เนาะมาเดิน
อันนี้ก็ยังบ่ลม
โอ้ ส่งพูดนะ
ครับ ตอนที่ลง
โอ้ยขามได้บ่เนาะ ยกขามมานี่แล้ว
ข้ามตัวนี้ได้อยู่นะ
ขามมาก็วาง
วางลงนี่ครับ
โวไว้ แล้วค่อยจัดการเอา <laughs> โอ้มันยังน้ำคือเต็มแล้ว โอ้
น้ำออกน้ำ
น้ำมันซึมเนาะ
ครับ
สองบ่อติครับอีกบ่อหนึ่งใช่ไหม
บ่อนึงอยู่พุทธหลังพุทธ
อ๋อไปเบิ่ง
หลังละบ่อ
ไปเบิ่งบ่อผุนก่อนมันสิเข้าได้บ่ <laughs> เออมาได้บ่เนาะบัดนี้ <laughs> มาได้บ่เนาะ บ่ฟรีเลยแลดอยู่นี่บ่ เอาใส่ครับ ข้างในถูกบ่
นี่แหละครับอยู่นี่นะ มันจะมาได้บ่ล่ะ
ในในในอันสแลมนี่บ่ หรือว่าอยู่นี่
บ่เอาลงนี่แหละครับเอาลงข้างๆนะโอ้
โอ้ได้บ่เนาะ
อยู่นี่แหละมันจะมาได้บ่ครับ
จังหวะ
มาบ่ได้แล้วเอาลงพุ่นแล้ว เอาเข่งลงมาเอา
ตรงนี้ย่านฟรีแลดแลดแลดอยู่นี่แหล้ว
อืม
หน้าเกาะ บ่ได้แน่นอนอยู่นี่บ่ได้แน่นอน
ไม่ได้เลยครับรถที่อัพผมยังไม่ได้
พี่เลยเลยเลย
ผมมาดูแล้วนะที่หมูยังติด รถครับผม
อืม ทางในบ่มีหม่องอันนั่นบ่ ถ้าลงถ้าจอดนี่ถ้าเข้าทางนี้กัน ยื่นเถอะหมูเนาะ นะ เดี๋ยวพิจารณาดูก่อนนะผม
Okay.
ว่าจะเข้ายังไงนะแต่เห็นแล้วที่หนึ่งนะ ได้ยกข้ามไอ ตัวอันนั้นแหละที่เห็นเมื่อกี้แหละ ยกข้ามซุ้มประตูนะ ก็เราจะทำการยกข้ามซุ้มนี้เข้าไปนะครับผมไม่รู้ว่าจะยกได้ไม่รู้ไหมนะ อ๋อ งานช้างเลยครับทีนี้ อ่ะโอเคเดี๋ยวเอาท่อลงก่อนนะครับผม เอาละครับท่อแรกครับ เราจะไปกันแล้วครับผม ข้างในก็ไปไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจะให้ป๋าเขาไปดู นะครับ ตอนนี้ก็ยกขึ้นไปแล้วครับผมโอ้โห ข้ามซุ้มครับ ดูสิมันจะข้ามได้ไหมซุ้ม นะ ไปละ โอ้ไม่เห็นจริงๆด้วยนะพี่น้อง ใช้ความรู้สึกแล้วนะ วิทย์วะ ฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามันจะเป็นยังไง พอดีก้มลง ก้มลงพอดีเลย
Okay.
อ่ะเดี๋ยวเราจะทำการก้มลงนะครับผม โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ยีดับกดเลย ฝั่งละสี่ โอ้โห เอาสุดเคนเลยนะ อ่าโอเคครับอีกท่อนึงฮะ อีกสองท่อเนี่ยอีกชุดหนึ่งเอามาลงฮะ อ่าชุดที่สองครับ มาดูกันครับ <laughs> โอ้งานนี้ งานยากนะ แรกก็จะง่ายๆนะเอามาลงวางใส่หลุมให้ลูกค้าเลยนะแต่ว่า รู้สึกว่า <laughs> มันจะยกเข้าไปข้างในนะ โอเคครับ เดี๋ยวเหวี่ยงไปเลยฮะ ไม่เห็นแล้วครับผม ครบสี่ท่อนะครับ ที่จริงไม่ได้ใส่ตรงนี้นะลูกค้าจะเอาไปใส่ฝั่งนู้นแต่รถมันเข้าไม่ได้นะต้องได้ถอยเข้าไปนะต้องได้ยกเข้าไป
Okay.
อ่ะโอเคเหลืออีกฝั่งหนึ่งครับผม อ่าโอเคครับก็ย้ายมาที่ที่สองแล้วนะอยู่ข้างในนู่นแหละ แต่เราจะยกข้ามไปอีกเช่นเคยนะครับผมเดี๋ยวเราจะยกกันเลยครับผม มา ไปแล้ว อันนี้ถือว่าอันตรายอยู่นะถ้า โซ่หรือตะขอมีปัญหานะ ทีนี้ก็ให้คนออกไปไกลๆนะห้ามเข้ามาใกล้ห้ามมาอยู่ใต้ท้องไอ้ ท่อนะไม่งั้น จะโดน เดี๋ยวมันจะตกใส่หัวนะพี่น้อง โอเคไปเลยครับ ไม่เห็นละ ท่อแรก ชุดแรกลงมาแล้ว วางได้อีกวะนี่ ปิดปะ น่าจะโอเคครับผม เดี๋ยวเอาอีกท่อหนึ่งลงมาครับ อ่าสองท่อสุดท้ายครับผม ไปกันแล้วครับผม ช่วงนี้ต้องใช้สมาธิ เป็นพิเศษนะฮะ อาจจะไม่ได้พูดบรรยายไปในคลิปบ้างนะเพราะว่าช่วงนี้ใช้สมาธินะฮะ ขึ้นไปแล้ว เหวี่ยงไปเลยครับ โอเคครับลงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไอ้ปอกเครื่องพูดลงไปก็เป็นดีไซน์ที่
ครับ
โอ้อันตรายเลยดีไซน์
ที่หินเหนือแล้วหินหิน
ต้องได้เอาอันท่อลงน้ำ จังสิได้
เอาท่อลงน้ำบ่
ครับถ้าว่ามันเป็นดีไซน์ยามันพัง ถ้าเป็นหินเนี่ยไม่มีปัญหานี่ แต่ว่าเมื่อยคุดนี่แล้วหินอะไร
หินทรายเลยทั้ง
เป็นหินน้ำนอก
เออนี่
นี่ทั้งเครื่องเลยนะหินทรายแล้วเปิดใต้ก็เป็นหินน้อย
ฮะ ขุดเอาประมาณมือสองมือก็ได้ดอก <laughs> โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมสำหรับการเอาท่อนะฮะขนาดเมตรคูณห้าสิบเซนมาส่งนะฮะ ส่งลูกค้าที่เล้าหมูนะเล้าหมูนี่มาตรฐานนะฮะมาตรฐาน ซี พี เลยนะ เขาทำเลี้ยงเลี้ยงส่ง ซี พี นะ ก็โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเสียวๆหน่อยนะฮะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ